เอาละครับสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับ Arum โรมมิ่งสายเวทล้วนนะครับ ได้ยินไม่ผิดแน่นอนครับผม นี่เราจะพา Arum มาออกเวทกันนะครับ ปกติ skill เขา โจมตีเป็นเวทอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยจับเขามาออกเวทเลย ดูกันซิว่าจะแรงขนาดไหน
Unleash the beast within.
ย้อนไม่ทันมา เจอลิงเหรอ แต่เราจะยืนผิดเลนนะครับเนี่ย อย่าให้เขาเข้ามาครับ พยายามปล่อยท่าสองกดดันไว้ครับผม
You're in my
ครับท่าหนึ่งนำไว้ครับ
grounds.
ท่าหนึ่งเราค่อนข้างจะเปลืองมานาหน่อยนะครับ ช่วงต้นเกม อย่าให้เขาเข้ามาครับ มันก็จะเปลืองมานานิดนึง รูนที่เอามาก็เป็นรูนแท้งนะครับ ปกติเลย ผมก็กลัวมันจะบางเกินไป ผมก็เลยเอาเป็นรูนแท้งมานะครับ
Everything feels
อ้าวตายนะลิงเกือบไป
foreign.
ตี dark ได้นะครับ เอาเปล่าเพื่อน dark ก่อน ว่าครับก็กวนไหมครับผม สวยครับ เล่น Arum ช่วงต้นเกมค่อนข้างจะเปลืองมานานะครับ อย่างที่บอก เราต้องคอยครับ พยายาม กด skill กดดันฝั่งตรงข้ามไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ต้นเกมเขาทำอะไรได้ไม่มากนะครับผม จังหวะนี้ยังไง ย้อน อยู่ในนี้มี ย้อนถอยก่อนก็ได้ ได้
Unleash the beast within.
โอ้อยากล็อกเขาขับป้อมยังเลยวะ เดี๋ยวออกเป็นล้างดีหรือเปล่า ออกตาก็ได้ครับ คิดไม่ออกว่ะ ออกอะไรดีวะ
You're in my hunting grounds.
ออกตาดีกว่านะ มีหายตัวทั้งสองตัว สวยครับ ครับ ย้อนหลบไปครับ ไปไหนละ ไปไหนละ สวย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยยังไงต่อยังไงต่อตรงนั้น เอ้าย้อน ไม่ทำงั้นล่ะ เก็บครับผม น้ำเขียวครับเก็บไปครับไม่มีใครเก็บกูเก็บเองก็ได้ครับ
Hey, I can take care of myself.
แล้วต่อไปเราออก เป็นบูมสติ๊กอันแรกเลยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เซตของมาด้วยดิ แต่เอาไปทดลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกให้ดูนะครับผม
Gonna chain me down.
สำหรับ Arum เซตเวทนะครับบอกเลยว่าแรง เฮ้ยทุบเปล่าทุบเปล่าทุบเปล่า ทุบปุ๊บกูล็อกเลย
Everything feels so
ยืน
foreign.
An ally has been defeated. Ultimate. Onslaught.
Unleash the beast within.
อ๋อโดนนั่นนะ พิกซี่ขึ้นบน รอดักเลยครับผมยังไงเขาก็ต้องลงมาล่างนะครับ ลงมากลางแน่ๆเดี๋ยว
Another hunting ground.
จังหวะนี้เล่นได้นะเพื่อนโอ้ยเล่นไม่ได้แล้ว โอเคครับ สวย
No one's gonna chain me down.
โอเคเลนเอาถือว่าเป็นการสลับเลนไปเลยนะครับ ไม่กลัวครับผม ยืนซอยป้อมสบายครับ เอาดิ เมียดกระแทงยืนซอยป้อม แป๊บเดียวแตก damage มาจากไหนก่อนงง อ๋อออกผิดว่ะ เดี๋ยวโอเค ออกแหวนรีมานามาเลยนะครับผมรีบออกเลย จริงๆแล้วผมควรจะออกแต่ต้นเกมนะแหวนรีมานา ค่อนข้างเปลือง
An ally has been defeated.
แอะแอะ แอะ
Unleash the beast within.
สวย โอเคครับผม อย่ามาอย่ามาอย่ามา แตกครับผมเลนล่าง ไม่น่าทันครับ ปล่อยแตกครับผม ไงก็ไม่ทัน เฮ้ย สวยครับผม สวยครับ ลิง
Your team has
ยืนกดดันยืนกดดันหน้าป้อมไม่มีใครกล้าออกมาเลย ไงครับหน้า ล็อกครับผมอย่าให้เขาได้ดูดเลือดเด็ดขาด ถึงบอกเลยว่าถึง ลิงอยู่ไหน โอเค ลิงกำลังจะมา จะรอดไหมวะเนี่ย รอดเถอะรอดเถอะ โอเค ได้แล้วครับบูมสติ๊กนะครับต่อไปออกมงกุฎเลยครับมงกุฎเวท เพิ่มความแรงหน่อยนะครับ บอกยิ่ง late game เรายิ่งดูดเลือดแรงนะครับผม
No one's gonna chain me down.
แต่น่าจะไม่ถึง late นะเกมนี้ ตี dark ไว้เพื่อน เข้ามาเข้ามาลิงเข้ามา อ๋อครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ
Ally has been defeated.
สวยครับ ลิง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 
Legendary.
ได้ใครอ่ะโอ้ได้เขานะครับ ไม่เป็นไรครับผม อุ้ยลิงเริ่มแรงครับผม
An ally.
จับ จับครับผม อย่าให้เขาทำอย่าให้เขาได้เล่นต่อนะครับ เลยไปครับผมเลยไปครับดูความแรงครับผม นี่ เราแม่งแรงจัดนะครับตอนนี้ ปวนจะจัด ฝั่งเขาไม่อ๋อคลิกซี่ออกตัดเลือดนะครับนึกว่าไม่ออกตัดเลือดทุกคนเลย
Bestial might! Everything feels so foreign.
เพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย ย้อนอยู่บนย้อนเรียบร้อยครับโดนลิงสอยหลอยแล้วครับ โอ้โหผมโลว่ะ แต่ก็นี่แหละครับผมข้อเสียนะครับแลกมาด้วยความบางนะครับถึงจะแรงก็จริงนะครับผม อย่านานไงล่ะ เพิ่มความเร็วนิดนึง ว่าจะพุ่งเข้าไปกดอันติ เช็คลิงครับผม ลิงอยู่นี่ นี่ จับเลยครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าลิงเขาจะอยู่ข้างบนด้านบนนะครับ ไล่เช็คเลยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าลิงเขาอยู่ไหน ผมไม่มีตาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ออกก่อน เอาไปออกนี้ครับ ดูดเลือดดูดเลือด ดูเวทเรา700เลยนะผมความแรง โอ้โหลิง หมามันเห็นได้ไงวะน่ะ ย้อนกูยืนวาร์ปอยู่ในพุ่มนะ ไม่ต้องกราบครับ โอ้ย โอ้โห1,000แรงโคตรแรง เลือดก็แรงนะครับไม่ต้องกลัว กดอันติไม่ทัน ใจเย็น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 บังใจเย็นบัง บังใจเย็น ลิงอยู่ไหน ลิงอยู่ไหน มานี่
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been
ไม่กลัวครับผมมาเลยครับ คุณลิงครับ คุณมาเลยครับผม
Your team has destroyed a tower.
บอกเพื่อนถอยว่าจะบอกเพื่อนถอยเพื่อนไม่น่าถอยแล้วนะครับจังหวะนี้ เพื่อนตีบ้านแล้วครับ จบ เป็นอันว่ารู้เรื่อง โอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ Arum โรมมิ่งสายเวทนะครับผมโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Arum นะครับโรมมิ่งสายเวทล้วนนะครับผม เป็นไงบ้างครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากติดตาม กันด้วยนะครับว่า คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนะครับจะเป็นคลิปแนวไหนจะเป็นตัวอะไรเอามาออกของแบบไหนเอามาเล่นแบบไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม